ยาฮูนี่หมูเอง สาวหมวยตาสละอิที่อยากจะมีตาโตกับเขาบ้าง เวลาแต่งหน้าออกงานแต่ละทีก็จะชอบตาตัวเองมาก หวานเวอร์ หลังจากที่กล้าๆกลัวๆอยู่นาน ก็หาข้อมูลเยอะมาก จนได้มาปรึกษาคุณหมอที่ UnicornClinic
ไปจ้าได้เวลานัดแล้วเข้าไปคุยกับคุณหมอกัน
ส่วนตัวเป็นคนชั้นตาไม่ชัด หางตาก็ตกทำให้ตาดูเศร้า มีปัญหาตอนแต่งหน้าบางครั้งก็ไม่มั่นใจ มาจากได้เวลานัดเจอคุณหมอแล้วไปหาคุณหมอขิมกัน
อยู่นี่ตาหางตามาถึงนี่เลยแต่ว่ามีตกมี
อืม
lateral holding
ค่ะ
นะครับตรงนี้ตกเราจะยกคิ้วตรงนี้ดึงขึ้นไปก็ได้
อืมค่ะ
ยกคิ้วก็ดึงขึ้นก็ได้
อืม
ที่เปิดอยู่แล้วเห็น light reflex เนี่ย
ค่ะ
จะสังเกตว่าสองข้างไม่เท่ากัน
ค่ะ
ข้างเนี้ยระยะห่างระหว่าง light reflex กับขอบตาจะเล็กกว่า
ค่ะ
ข้างนี้จะดูห่างกว่าเดินหันหน้านิ้วมองนิ้วก่อนเห็นไหมครับว่าตาข้างนี้ตาดำข้างนี้จะใหญ่กว่า ตาดำข้างนี้จะเล็กกว่า
ค่ะ
ถ้าเราไม่แก้กล้ามเนื้อตาเนี่ยมันก็จะใหญ่ข้างเล็กข้างเหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้าเราแก้มันก็จะดูใกล้เคียงกันขึ้น หรือคนที่อยากให้ตาโตขึ้นพอเราแก้เสร็จปุ๊บตาปื้อๆมันจะโตขึ้นเนี่ย
อือฮึ
โตขึ้นเนี่ยแก้เยอะเกินจะดูเหลือง นะครับนะก็สามารถที่จะแก้กล้ามเนื้อตาได้ ลง มองลงแต่ไม่ต้องหลับตานะ เหมือนเรา เอาใหม่มองลงมอง
ค่ะหนูมีแค่นี้
ไม่เกินเซนคือโอเคมองลงมองต่ำไปลงไปนิดนึง มองลง หนูหลับตาปะเนี่ย
ไม่ได้หลับค่ะ มอง
เนี่ยก็เลยต้องมาปรึกษาหมอไง ขนาดหมอยังหาตาหนูไม่เจอเลย ยังไม่หมดมาฟังกันต่อ
ถ้าไม่ได้แก้กล้ามเนื้อตาเขาแต่มันจะต่างกันมากไหมก็ประมาณนี้แต่ยิ่งทำชั้นตาชัดขึ้นจะยิ่งเห็นชัดขึ้นว่าตาไม่เท่ากันเพราะตอนนี้มันชั้นเล็กๆมันเลยไม่เห็นไง
อืม
ยิ่งทำคิ้วอย่างนี้ชอบไหม
อาจจะสูงไปค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่ได้อายุเยอะมากอาจจะตัดแค่หางคิ้วแบบ temporal แค่ครึ่งเดียวไม่ต้องยาวทั้งแผลอย่างเงี้ยลูกอาจจะตัดแค่ครึ่งคิ้วแผลก็จะอยู่แค่ครึ่งคิ้วแล้วดึงตรงเนี้ยแก้หางตกตรงนี้หนูดูกระจก นี่เยอะเห็นไหม
ค่ะ
ขอบตาขาวนี่มันตกมานี่เราอาจจะเน้นแค่ตรงนี้ก็แค่ครึ่งคิ้วแล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้น คิ้วก็ประมาณเดิม
อืม
นะครับคิ้วก็จะประมาณเดิมคิ้วไม่ได้สูงใช่ไหมถ้าตัดใต้คิ้วมันจะตัดหนังตัดไขมันใต้ผิวหนังตรงเนี้ย
อืมอืม
เนี่ยก็ตรงนี้หนูก็จะถูกเปิดขึ้นก็เปิดขึ้นก็ตัดใต้คิ้วก็ได้ นั่นแหละ
บอกคุณหมอว่าอยากได้ดูแบบธรรมชาติ คุณหมอก็อธิบายละเอียดเวอร์ ไปจ้าเราจะเป็นสาวหมวยที่ตาโต เดี๋ยวเราดูกันนะ
ใช้เวลารวมประมาณ 2-3 ชั่วโมง ทำตา 2 ชั้น เปิดหัวตาแล้วก็ยกหางตา กว่าจะเข้าที่ใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือน ใช้น้ำเกลือเช็ดแผล ทายาฆ่าเชื้อแล้วก็กินยาวนไป ครบ 7 วันก็มา follow up หมูมาที่สาขาจุฬา 12 อยู่ด้านในโครงการสวนหลวงสแควร์ ตาดูดีขึ้นบวมน้อยลง ครบ 14 วันได้เวลามาตัดไหม อาการบวมน้อยลงตาเริ่มหวานขึ้น ตัดไหมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวครบรอบ 1 เดือนจะมา follow up กันต่อ ใครที่มีแผนจะทำตาหวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์นะ ไว้ตาเข้าที่แล้วหมูจะมาอัปเดตกันต่อ รอติดตามก็ได้นะ บาย